ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดเอี่ยมประชามิตรนะครับ หรือว่าวัดแหลมฟ้าผ่านะครับตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ จะพาไปสำรวจ ถนน เลียบชายทะเลนะครับ จาก อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ไปจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ว่า สภาพถนนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือ จุดเริ่มต้นนะครับ ถนนเลียบชายทะเลนะครับ จากวัดแหลมฟ้าผ่านะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ไปสมุทรสาครนะครับ ว่าสภาพบรรยากาศถนน จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งคน แถวนี้ก็จะใช้เส้นทางนี้นะครับ ไปจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของอำเภอพระสมุทรเจดีย์อยู่นะครับ ก็จะ บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็น บ่อนะครับ น่าจะเป็นบ่อปลาหรือว่าบ่อกุ้งนี่นะครับ นี่กลางวันนะครับ กลางคืนก็น่าจะ เปลี่ยวนิดๆนะครับ ส่วน บริเวณนี้ไปวัดคู่สร้างนะครับ ไปวัดคู่สร้างออกประชาอุทิศกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ผ่านมาตะกี้นะครับ วันนี้นะครับมีโอกาส นำภาพบรรยากาศ ถนนเลียบชายทะเลนะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ไปจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็น คนแถวนี้แหละครับ ที่ใช้เส้นทางนี้นะครับ ถนนก็ถือว่าดีนะครับ เป็นถนน สวนเลนนะครับ ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามนะครับ ธรรมชาตินะครับสองข้างทางนะครับ น่าจะเป็นต้นจากนะครับ เนี่ยนะครับเป็นทางหลวงชนบทนะครับสป 4010 นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่บริเวณ วัดสาขานะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็น บ่อนะครับ ส่วนมากจะเป็นป่านะครับ ค่ำคืนน่าจะเปลี่ยวนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นถนนที่สวยอยู่นะครับ ทางเลียบ ทะเลนะครับ ทางหลวงชนบทสป 4010 นะครับ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ สมุทรสาครนะครับ ตอนนี้ยังอยู่เขตจังหวัดสมุทรปราการอยู่นะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็ธรรมชาติมากนะครับถนนเลียบ ชายทะเลนะครับ จากอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ไปสมุทรสาครนะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นเขตบางขุนเทียนแล้วนะครับ เป็นแถวท่าข้ามนะครับ ท่าข้ามเขตบางขุนเทียนนะครับช่วงนี้นะครับ บรรยากาศถนนเลียบชายทะเลนะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ถือว่าถนนดีนะครับ ส่วนข้างหน้านี้จะเลี้ยวขวาออกถนนพระราม2ก็ได้นะครับ ตรงไปก็จะไปสมุทรสาครแล้วก็ ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ครับตอนนี้ก็ เข้าเขตสมุทรสาครแล้วนะครับเป็น โคกขามนะครับ เข้าเขตสมุทรสาครนะครับโคกขามนะครับ ตรงไปก็จะเป็น ไปศาลพันท้ายนรสิงห์ได้นะครับ ถือว่าถนนสวยงามเหมือนกันนะครับถนนเลียบชายทะเลนะครับ จากอำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับมาสมุทรสาครนะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็สวยงามมากนะครับ มีบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับ ถือว่า มีรถ ใช้เส้นทางนี้นะครับ สมุทรสาครก็17 กิโลนะครับจากนี้ไปนะครับ ถือว่ามีโอกาสมาสำรวจ ถนนนะครับจากอำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับมาจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เป็นถนนเลียบชายทะเลนะครับถนนทางหลวง ชนบทนะครับ ก็จะเห็นป้ายสมุทรสาครจุดชม ปลาโลมาหมู่บ้านประมงนะครับ ยินดีต้อนรับ สู่จังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สะดวกนะครับ สำหรับท่านที่ อยู่แถวๆนี้หรือว่า ท่านที่จะมาสมุทรปราการนะครับหลีกเลี่ยงรถติด ทาง เลี่ยงรถติดทางถนนพระราม2นะครับ เดี๋ยวจะชมบรรยากาศถนนเส้นนี้จนถึง สมุทรสาครนะครับก็จะกลับนะครับ บริเวณที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับขวามือตะกี้นะครับ เข้าเขตสมุทรสาครนี้เป็นถนนที่สวยงามมากนะครับ มีเกาะกลางถนนนะครับ ขาเข้าขาออก4ช่องขาเข้าขาออก2ช่องจราจรนะครับ พร้อมด้วยไหลทางนะครับ ไปศาลพันท้ายนรสิงห์ก็7 กิโลนะครับ สำหรับเข้าเขตสมุทรสาครก็จะเป็นทางหลวง ชนบท หมายเลข 4008 นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็น 4008 นะครับ ของสมุทรปราการก็จะเป็น 4010 นะครับ บริเวณนี้เป็นถนน 3423 นะครับหมายเลข 3423 นะครับสมุทรสาครนะครับ ครับนี่ก็เข้าสู่สมุทรสาครแล้วนะครับ ก็วิ่งตรงมาเลยนะครับ ตรงถนนเส้นนี้นะครับ 3423 นะครับ จะไปข้ามรางรถไฟนะครับ จะไปออกพระราม2หรือว่าจะไป เข้าในตัวจังหวัดสมุทรสาครก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ